ถ้าคุณจะต้องอยู่บ้านคนเดียวแล้วนี่คือพี่เลี้ยงของคุณที่แม่คุณจ้างมาให้ดูแลคุณคุณจะเลือกอยู่กับพี่เลี้ยงคนไหน คนที่หนึ่ง
โอ้ยไอ้ตัวเล็กของเขาโตเต็มวัยที่ผ่านมานะพูดจริงๆนะครับเขาคนเต็มใจ
คนที่สอง
What you mean ho pulling up for me the scene so
โปรดอย่าทำเป็นเล่นตัวเวลาเธอมองไม่เห็นกลัวมาทำให้ใจมันเต้นรัวอีกหน่อยมันคงไม่เต้นชัวร์
คนที่สาม
I, I, I make you mine. I, I, my mind. 'Cause I got you in my, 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 my mind. And I want you to let me get you, that's alright. And I will never gonna make you cry. You know I'm gonna be by your side. 'Cause I got you in my, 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 my mind.
คนที่สี่ คนที่ห้า คนที่หก